ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5สำหรับวันนี้นะคะก็พบกับคุณครูตาลทิพย์ทองคุปต์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับคุณครูขอย้อนก่อนนะคะ วันก่อน ในคาบ ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องการลบเศษส่วนนะคะสำหรับการลบเศษส่วนนั้น นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะทำการบ้านได้หรือเปล่า ทำได้โดยส่วนใหญ่นะคะ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ การลบเศษส่วนอย่างแรกนะคะ เราต้องดูตัวส่วนก่อน ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน จากนั้นนำเฉพาะตัวเศษนะคะ มาลบกัน แล้วได้คำตอบ คำตอบที่ได้เราต้องพิจารณาก่อนค่ะ ว่ามันอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายหรือยัง ถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายแล้ว เราก็สามารถที่จะตอบได้เลย แต่ถ้ายังไม่อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่าย เราจำเป็นจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายสำหรับเศษส่วนอย่างง่ายคืออะไรคะ เศษส่วนอย่างง่ายอย่างแรกต้องเป็น เศษส่วนอย่างต่ำหรือ ทำเป็นจำนวนคละ หรือ เป็น จำนวนนับหรือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ ค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ เราจะเรียนกันซึ่งเป็นเรื่องคล้ายๆกันค่ะ แต่วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการลบจำนวนคละค่ะ นักเรียนเตรียมความพร้อมนะคะนำสมุดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ วันนี้เราจะเรียนในสมุดแบบฝึกหัดและหนังสือด้วยนะคะ เตรียมให้พร้อมค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมพร้อมแล้วเขียนวันที่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ แล้วก็เขียนหัวข้อเรื่องในสมุดของนักเรียนเองเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ เอกสารลงไปนะคะ แชร์ PowerPoint ค่ะ ที่เกี่ยวกับ เรื่องที่เราเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูหาก่อนสัก ครู่ค่ะ PowerPoint ของเราอยู่ส่วนไหนเอ่ย สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะ เอา PowerPoint คุณครูแชร์ให้นักเรียนนะคะ ค่ะ เขียนลงไปเลยค่ะ การลบจำนวนคละคุณครูใช้เหมือนกันเลยนะคะ บวกลบวิธีการเดียวกันเลยนะคะ ไม่ใช่ลงไปก่อนค่ะการบวกลบจำนวนคละนะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. พิจารณาจำนวนหากอยู่ในรูปจำนวนคละให้แปลงให้อยู่ในรูปเศษส่วนเกินค่ะ ข้อ 2 ค่ะทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยทำให้เท่ากับคอรนอของตัวส่วนนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากัน หาคำตอบโดยบวกหรือลบเฉพาะตัวเศษ ตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ และสุดท้ายค่ะทำคำตอบให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่าย ซึ่งเศษส่วนอย่างง่ายก็คือเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละหรือจำนวนนับหรือศูนย์นั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งมันก็แทรกเพิ่มขึ้นมาแค่ข้อเดียวนะคะ เดิม จากเศษส่วนเฉยๆ พอเป็นจำนวนนะ พอเป็นจำนวนคละนะคะ เราก็แปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษส่วนเกิน จากนั้นก็ทำตามปกติได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างของคุณครูนะคะ คุณครูจะนำเล่มของแบบฝึกหัดมาเป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนทุกคนเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองค่ะ แบบฝึกหัดของตัวเอง แบบฝึกหัดจะหน้าตาเป็นดังนี้นะคะ หรือเล่มตาม PowerPoint ของคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดเล่มที่1ค่ะ ทุกคนเปิดไปในหน้า 18 ค่ะ เริ่มที่ข้อ 1 โจทย์เป็นยังไงคะ ข้อ 1ข้อ 1 โจทย์บอกว่า2เศษ1ส่วน4ลบกับ1เศษ2ส่วน3ขั้นตอนค่ะ เราสังเกตว่าส่วนเท่ากันไหมคะ ส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราหาคอรนอของตัวส่วนค่ะ ก็คือหาคอรนอของ3และ4นั่นเองค่ะ เราเอาอะไรดีคะมาหาร4กับ3ที่หารได้ลงตัวและจำนวนนั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วยค่ะ2ไม่มีอะไรที่หารทั้ง4และ3ได้ลงตัว ดังนั้นก็ต้องหารได้สักตัวหนึ่ง อาจจะหาร4ได้ก่อนหรือหาร3ได้ก่อน นักเรียนเสนอมาเลยค่ะ เอาอะไรมาหารดี เอา2นั่นเองนะคะ2หาร4ได้2ส่วน2หาร3ไม่ได้ ก็ลากลงมาค่ะ พิจารณาค่ะ ตัว ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นก็คือ2และ3ซึ่งสังเกตว่าทั้ง2ตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็หยุดการหารเลย นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรมาหาร2และ13ได้ลงตัวแล้ว เราก็มาหาคอรนอเลยค่ะ คอรนอของ4และ3ก็คือ2คูณ2คูณ3คำตอบก็คือ12นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ คุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะว่าวิธีการเขียนของเราในแบบฝึกหัดเราจะเขียนอย่างไรดีในเมื่อ แบบฝึกหัดเราเล็กเนาะ พื้นที่ก็น้อย นะคะมันข้ามไป แบบฝึกหัดของเราเล็ก และมีพื้นที่น้อยค่ะ เราจะเขียนดังนี้นะคะ จะมีที่แคบๆเราก็เขียนไปเลยค่ะหาคอรนอของ4และ3อันนี้คุณครูหารด้วย3ก่อนนักเรียนหารด้วย2ก่อนยังตัวอย่างก็ได้ค่ะคำตอบออกมาก็จะได้เป็น12เหมือนกันวิธีการอาจจะแตกต่างกันนะคะแต่คำตอบจะเหมือนกันค่ะ ทีนี้วิธีทำค่ะอย่างแรกนะคะแปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินค่ะแปลงยังไงคะ นำตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มเสร็จแล้วบวกกับตัวเศษนะคะในที่นี้ก็คือ4คูณ2จากนั้นบวก1ก็จะได้เป็น เศษ9ส่วน4ลบกับ1เศษ2ส่วน3ก็จะได้ ออกมาเป็น5ส่วน3เมื่อเราหาคอรนอเป็น12เป้าหมายของเราก็คือ12เพราะฉะนั้นทำ4ให้เป็น12และทำ3ให้เป็น12ค่ะมาดูค่ะ9ส่วน4ทำให้เป็น12โดยการคูณกับ3ส่วน3และตัวลบก็คือ5ส่วน3ทำให้ตัวส่วนเป็น12ก็คือคูณกับเศษ4ส่วน4ค่ะ เราก็ได้มาตามวงเล็บเลยนะคะวงเล็บหน้า9คูณ3ได้27และ4คูณ3ได้12วงเล็บตัว ลบนะคะ5คูณ4ได้20และ3คูณ4ได้12ค่ะตอนนี้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอแล้วนะคะแล้วก็เท่ากันด้วยเรานำเฉพาะตัวเศษค่ะก็คือนำ27มาลบกับ20นั่นเอง27ลบกับ20ก็ได้มาเป็น7ค่ะส่วนคงเดิมได้คำตอบออกมาเป็น7ส่วน12นั่นเองค่ะ จารณาค่ะ7ส่วน12เป็น เศษส่วนอย่างง่ายหรือยังคะ โอเคค่ะถูกต้องทุกคนตอบได้นะคะ7ส่วน12เป็นเศษส่วนอย่างง่ายแล้วเนื่องจากมันเป็น เศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเราก็อย่าลืมตอบในรูปของ เลขไทยนะคะ ค่ะถัดไปค่ะนี่คือตัวอย่างข้อที่1นะคะอยู่ในแบบฝึกหัดนั่นเองซึ่งคุณครูให้นักเรียนทำตามลงไปเลยนะคะในแบบฝึกหัด ทำลงไปเลย โอเคค่ะถัดไปค่ะถัดไปซึ่งเป็นโจทย์ แบบฝึกหัดเรื่องการลบเหมือนเดิมนะคะ หน้า18ซึ่งเป็นหน้าเดียวกันนะคะในข้อที่3ค่ะมาดูโจทย์ของเราค่ะข้อ3โจทย์ว่าอย่างไรเอ่ย โจทย์บอกว่า27ส่วน10ลบกับ1เศษ8ส่วน12สังเกตค่ะ ส่วนไม่เท่ากัน ส่วนไม่เท่ากันเราจำเป็นจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราก็จะแอบทดเอาไว้ก่อนหาคอรนอของ10และ12ค่ะ คอรนอของ10และ12หารกับอะไรดีคะ อะไรที่หาร10และก็12ได้ลงตัว ก็คือ2นั่นเองค่ะ โอ้ยมันมาเร็วอ่ะทีละตัว2หาร10ได้5 2หาร12ได้6ค่ะ จากนั้นค่ะพิจารณา5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วแต่6ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะและก็ไม่มี5ไม่มีจำนวนใดหาร5และ6ได้ลงตัวทั้ง2จำนวนเราก็เลยมุ่งไปที่หาร6ได้นะคะนั่นก็คือ3นั่นเองค่ะ3หาร5ไม่ได้ลากลงมาค่ะ3หาร6ได้2ก็ได้แบบนี้นะคะ พิจารณาค่ะทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนำ2คูณ3คูณ5คูณ2มาคูณกันเพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็น60ค่ะ ขั้นตอนการหาคอรนอนะคะบางครั้งนักเรียนอาจจะเอาตัวเลขเช่นตรงนี้ หาร3หาร5และ6อาจจะเป็นหาร2ก็ได้นะคะวิธีการอาจแตกต่างกันแต่คำตอบออกมาจะต้องเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นคอรนอของ10และ12มีเพียงตัวเดียวก็คือ60นั่นเองค่ะ เป้าหมายของเราตอนนี้คือ60นะคะเราจำเป็นจะต้องทำให้ตัวไหนเอ่ย ให้ตัวส่วนก็คือ 10 เนี่ยกลายเป็น 60 และให้ตัวส่วนคือ 12 เนี่ยกลายเป็น 60 มาร่วมกันคิดค่ะ 10 ทำยังไงให้กลายเป็น 60 คูณกับอะไรคะ โอเค ถูกต้องค่ะ คูณกับ 6 ส่วน 6 เนาะ โอเค เช่นเดียวกันค่ะ 12 คูณกับอะไรคะ ได้ 60 12 คูณกับ 5 ส่วน 5 ค่ะ ถูกต้องค่ะ มาดูกันขั้นต่อไปค่ะ เอ๊ะ ขั้นต่อไปเราทำอะไรดีคะ ได้คอรนอแล้ว ก่อนอื่นเรายังลบกันไม่ได้เนื่องจากตอนนี้มันมีตัวลบอะค่ะ เป็นจำนวนคละ เราต้องแปลงตัวลบให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน ทำยังไงคะ เอาตัวเศษ คูณจำนวนนับ เสร็จแล้วเอาไปบวกกับตัวส่วนค่ะ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ บังคุณครู 12 คูณ 1 บวก 8 ได้เป็น 20 ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นตัวลบก็จะกลายเป็น 20 ส่วน 12 นั่นเองค่ะ มาดูขั้นต่อไปค่ะ ขั้นต่อไป ก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยทำให้เท่ากับคอรนอนั่นก็คือตัวตั้งคูณกับ 6 ส่วน 6 ส่วนตัวลบค่ะ คูณกับ 5 ส่วน 5 มาคูณกันค่ะ 27 คูณ 6 ได้มาเป็น 162 10 คูณ 6 ได้ออกมาเป็น 60 ส่วนตัวลบค่ะ 20 คูณ 5 ได้ 100 12 คูณ 5 ได้ 60 โอเค เป้าหมายของเราถึงแล้วนั่นก็คือตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากัน เรามาลบเฉพาะตัวเศษค่ะ 162 ลบ 100 162 ลบ 100 คิดในใจตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมาเป็น 62 ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือ 62 ส่วน 60 ก็คือส่วนคงเดิมนะคะ ตอนนี้เราได้คำตอบแล้ว คำตอบนี้ยังไม่เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เป็น ยังไม่เป็น เศษส่วนอย่างง่ายนั่นเองค่ะ เพราะว่าจาก 62 ส่วน 60 เนี่ย มันยังอยู่ในรูป เศษส่วนที่ไม่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ยังอยู่ในรูปเศษเกินอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเรา อาจจะทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนแล้วค่อยทำให้อยู่ในรูป เศษส่วนอย่างต่ำหรือทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำก่อนแล้วก็ค่อยแปลงให้อยู่ในรูปเศษเกินคำตอบเหมือนกันค่ะ สมมติจากนี้62ส่วน60ไม่สมมตินะคะวิธีแรกคุณครูอาจจะเอาไปหาร2จะได้เป็น31ส่วน30 31ส่วน30มันก็เป็นจำนวนอย่างต่ำแล้วนะคะมันก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่มันยังไม่ได้เป็น เศษส่วน ยังไม่ได้เป็นจำนวนคละนะคะเราก็ต้องแปลงก่อน แปลงเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน30ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะนักเรียนอาจจะ ทำให้เป็น เศษทำให้เป็นจำนวนคละก่อนก็จะเป็น1เศษ2ส่วน60จากนั้นก็ทำให้เป็นอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำคำตอบก็เหมือนกันค่ะก็คือ1เศษ1ส่วน30นั่นเองค่ะ คำตอบข้อที่3ก็คือ1เศษ1ส่วน30ค่ะมาดูขั้นตอนที่จะเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดของเราค่อนข้างจะมีพื้นที่จำกัดนะคะคุณครูก็เลยไปเขียนการหาคอรนอด้านบน เลยแล้วค่ะโทษทีนะคะ คุณครูก็เลยไปเขียนการหาคอรนอด้านบนนะคะ พอหาคอรนอออกมาคุณครูก็หาคอรนอออกมานะคะ ได้คอรนอเป็น60นำตัวเลข ตัวหน้าค่ะคูณ6ส่วน6ตัวหลังค่ะคูณ5ส่วน5ตึ๊ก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 ได้คำตอบออกมาตามนี้เลยค่ะตามที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะถ้านักเรียนไม่ทันยังไงนักเรียนอาจกด หยุดเอาไว้นะคะเพื่อที่นักเรียนจะดูขั้นตอนวิธีการทำค่ะ ต่อไปค่ะ มีตัวอย่างแค่2ตัวอย่างยังไม่เพียงพอนะคะวันนี้คุณครูจะให้ตัวอย่างนักเรียนเยอะๆเลยนักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะเราดูตัวอย่างโดยการทำไปพร้อมๆกันในแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยก็คือข้อ6ค่ะข้อ6อยู่ที่หน้า19นะคะ ข้อ6โจทย์ว่าอะไรเอ่ย ข้อ6โจทย์บอกว่า5ลบกับ2เศษ4ส่วน9 5ลบกับเศษ2ลบกับ2เศษ4ส่วน9 5เป็นจำนวนนับทุกตัวในโลกนี้มีส่วนเป็น1นั่นเองค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนของเราเป็น 1 และ 9 ซึ่งไม่เท่ากัน เราก็ต้องหาคอรนอของ 1 และ 9 บางคนบอกว่าไม่ต้องหาหรอกตอบได้เลยคอรนอของ 1 และ 9 ก็ 9 นั่นแหละค่ะ แต่มาดูขั้นตอนวิธีการหาแล้วกัน เราก็นำอะไร เอ่ยมาหาร 1 และ 9 ลงตัว ไม่มี หารแต่ 9 ลงตัวก็พอ ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ มาอีกละ3 หาร 1 ได้ไม่ได้ค่ะ ลากลงมาค่ะ 3 หาร 9 ได้ 3 คอรนอพิจารณาแล้วไม่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็ไม่มีอะไรมาหารได้แล้ว 3 คูณ 1 คูณ 3 คำตอบคือ 9 เป้าหมายของเราก็คือ 9 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจาก 5 ส่วน 1 ก็ต้องทำอยู่ให้อยู่ในรูปมีส่วนเป็น 9 ค่ะ ส่วน 2 เศษ 4 ส่วน 9 เราต้องทำอะไรอีกไหมคะ โอเคค่ะ สบายเลยข้อนี้เพราะว่าไม่ต้องทำแล้ว มันมีส่วนเป็น 9 แล้วค่ะ มาดูวิธีการค่ะ อย่างแรกค่ะ เราแปลงโจทย์นะคะ เดิม 5 ก็กลายเป็น 5 ส่วน 1 ลบกับ 9 คูณ 2 ได้ 18 18 บวก 4 ได้ 22 แปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินค่ะ ก็ได้ออกมาเป็น 22 ส่วน 9 ค่ะ ขั้นต่อไปค่ะทำส่วนให้เท่ากับคอรนอก็คือ 9 นั่นเอง มาดูกันค่ะทำส่วนให้เป็น 9 ค่ะ 5 ส่วน 1 คูณอะไรดีคะ คูณ 9 นั่นเองค่ะ เศษ 5 ส่วน 1 คูณ 9 ส่วน 9 ลบกับ 22 ส่วน 9 คูณอะไรไหมคะ โอ้ยไม่ต้องคูณนะคะ ไม่ต้องคูณ 1 ด้วย มันจะดูยาวๆไป เราไม่ต้องคูณ เพราะมันมีส่วนเป็น 9 แล้วค่ะ ตัวตั้งค่ะ 5 คูณ 9 ได้ 45 1 คูณ 9 ได้ 9 เราจะได้ออกมาเป็นดังนี้ค่ะ 45 ส่วน 9 ลบกับ 22 ส่วน 9 ส่วนเท่ากันแล้วนะคะนักเรียน สบายมากค่ะ ขั้นต่อไป 45 ลบ 22 คิดในใจเลยค่ะ ตึ๊ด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 ได้คำตอบออกมาเป็น 23 ส่วน 9 ค่ะ 23 ส่วน 9 เป็น เศษส่วนอย่างง่ายหรือยังคะ 23 เศษ 9 เป็น เศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเป็นเศษเกินอยู่ เราทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ 9 อะไรได้ 23 ค่ะ 9 2 18 เศษ 5 ส่วน 9 ค่ะ พิจารณาอีกครั้งค่ะ โอเค อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายหรือยังคะ ค่ะ อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 2 เศษ 5 ส่วน 9 นั่นเองค่ะ มาดูวิธีการเขียนลงไปในแบบฝึกหัดค่ะ ตามนี้เลยนะคะ อย่างแรกค่ะหาคอรนอของ1และ9ได้ออกมาเป็น9ทำตัวส่วนให้เท่ากันคือทำให้เป็น9ลบเฉพาะตัวเศษส่วนคงเดิมจากนั้นทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายก็คือจำนวนคละค่ะได้เป็น2เศษ5ส่วน9อย่าลืมตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ โอเคค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะเป็นแบบฝึกหัดของ หน้า19ค่ะก็คือข้อ7นั่นเองค่ะข้อ7นะคะ โจทย์บอกว่า ข้อ7ค่ะโจทย์บอกว่าอะไรคะ ข้อ7ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูโจทย์ มาดูแบบฝึกหัดต่อไปค่ะเป็นตัวอย่างของเรา ในข้อที่4นะคะข้อที่4ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัด เดิมนะคะข้อ7ค่ะนักเรียนเปิดไปที่ข้อ7ค่ะในหน้า19ค่ะโจทย์โอ้ยอันนี้โจทย์ค่อนข้างเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลยนะคะ8เศษ5ส่วน14ลบกับ7เศษ8ส่วน21ค่ะ8เศษ5ส่วน14ลบกับ7เศษ8ส่วน21ค่ะ พิจารณาค่ะตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องหาคอรนอของตัวส่วนก็คือหาคอรนอของ14และ21ค่ะ อะไรเอ่ยที่หาร14และ21ได้ลงตัวทั้ง2ตัวเลยและเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนั่นก็คือ7นั่นเอง มาก่อนคุณครูอีก7ค่ะ7หาร14ได้2 7หาร21ได้3พิจารณาเศษค่ะเศษคำตอบที่ได้ก็คือ2และ3ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นเรานำ7คูณ2คูณ3ออกมาก็จะได้เป็นคอรนอของ14และ21ก็คือ42นั่นเองค่ะพิจารณาค่ะ14เนี่ยทำยังไงให้กลายเป็น42 14คูณอะไรคะได้42 14คูณ3นั่นเองค่ะเช่นเดียวกันค่ะ21ค่ะ21ทำยังไงคูณกับอะไรดีคะให้ได้42ก็คือคูณ2ส่วน2นั่นเองค่ะมาพิจารณาค่ะเมื่อเราได้คอรนอคือ42แล้ว อย่างแรกค่ะจำเป็นจะต้องทำจำนวนคละนะคะให้กลายเป็นเศษเกินก่อนค่ะ เศษคูณ ส่วนคูณจำนวนนับบวกเศษค่ะได้เป็น117ส่วน14ลบกับ155ส่วน21ค่ะ จากนั้นนะคะตัวหน้าค่ะคูณ3ส่วน3ลบกับตัวหลังค่ะคูณ2ส่วน2ค่ะ บนคูณบนล่างคูณล่างก็จะได้เป็น351ส่วน42ลบกับ310ส่วน42ค่ะจากนั้นนำเฉพาะตัวเศษมาลบกันค่ะ351ลบกับ310ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ41ค่ะได้มาเป็น41ส่วน42นั่นเอง ข้อนี้เป็นยังไงคะพิจารณาคำตอบค่ะคำตอบอยู่ในรูป เศษส่วนอย่างง่ายแล้วนะคะคำตอบอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างง่ายแล้วเราก็สามารถที่จะตอบเลยได้ค่ะมาดูขั้นตอนวิธีการเขียนลงไปค่ะ ตามนั้นเลยนะคะวิธีการเขียน1หาคอรนอของตัว14และ21ได้ออกมาเป็น42นำไปคูณค่ะ ทำเป็นเศษทำเป็นจำนวนคละคูณคูณออกมา เสร็จสิ้นสำเร็จเสร็จสิ้นโอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง สุดท้ายวันนี้เรามีกี่ตัวอย่างคะ4ตัวอย่างไปแล้วนะคะซึ่งหมดในแบบฝึกหัดแล้วด้วยทีนี้คุณครูขอทบทวนก่อนที่นักเรียนจะไปทำ แบบฝึกหัด ทำการบ้านที่ครูจะให้ต่อไปนะคะการลบเศษส่วนการลบจำนวนคละอย่างแรกค่ะข้อ1ค่ะพิจารณาจำนวน ให้หากอยู่ในรูปจำนวนคละให้แปลงอยู่ในรูปเศษส่วนเกินค่ะ ขั้นที่2ค่ะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยต้องไปหาคอรนอของตัวส่วนและทำให้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำเฉพาะตัวเศษมาลบกันนะคะตัวส่วนคงเดิมค่ะสุดท้ายค่ะพิจารณาคำตอบให้คำตอบอยู่ในรูป อย่างง่ายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำ การบ้านสำหรับการบ้านวันนี้เป็นเรื่องอะไรคะ แน่นอนค่ะเราเรียนเรื่องการลบ เศษส่วนนั่นเองนะคะการลบจำนวนคละค่ะเพราะฉะนั้นการบ้านของเราค่ะอยู่ในหนังสือเรียนหนังสือเรียนหน้าตาเป็นยังไงจากรูปเลยนะคะหนังสือเรียน แน่นอนค่ะเราต้องทำใส่สมุดนั่นเองค่ะวันนี้การบ้านมีแค่3ข้อ ใครว่าการบ้านน้อยไปบ้างคะ เดี๋ยวให้เม้นใต้ให้ ใส่ ข้อคิดเห็นใต้ท้ายคลิปได้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนทำการบ้านในวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ในหนังสือเรียน หน้า 20 ค่ะ เปิดไปที่หนังสือเรียนหน้า 20 ทำเฉพาะการลบนะคะ ได้แก่ข้อ 1 ข้อ 4 และก็ข้อ 6 ค่ะ คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้แน่นอนและการบ้านเนี่ยน้อยมาก ขอให้นักเรียนนะคะทำการบ้านใส่ในสมุดของนักเรียนให้เรียบร้อย เพื่อที่จะไปพบกันในวันพรุ่งนี้ 16 มิถุนายนนะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดี เดี๋ยวเราเจอกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูออกจากตรงนี้ก่อน ค่ะสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะ เป็นเรื่องที่คล้ายกันเลยกับเรื่องการลบเศษส่วน ค่ะ แล้วคุณครูจะคอยการบ้านที่นักเรียนทำมาให้คุณครูชื่นใจนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจและส่งผลย้อนกลับให้นักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะคะ นอกจากทำใน สมุดแล้วอย่าลืมตอบแบบ Google Form ส่งการบ้านที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการ จัดการเรียนรู้ในหัวข้อการลบจำนวนคละไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมการบ้านนะคะ